G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก overclocker เลือกใช้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Overclockzone TV Season 2 ค่ะ แล้วก็พบกับ BB เช่นเคยนะคะ ก็เมื่อกี้เนี่ยได้เห็นกันไปแล้วใช่ไหมคะว่ามีเจ้าสมาร์ทโฟนเครื่องนึงที่มันหรูหราบางเบา แล้วก็ดูดีมากๆ ขนาดใส่ในกางเกงยีนนะคะ มันยังแบบโอ้โหราบเรียบเนียนไปเลยเรียกได้ว่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามันจะสวยอย่างนี้เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันเด็ดๆอะไรบ้าง สำหรับเครื่องที่บีจะนำมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็คือ Wiko Highway Pure 4G ค่ะ โดย Wiko ตัวนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นค่ายสมาร์ทโฟนเนาะที่มีชื่อเสียงแล้วก็ดังในชาติตะวันตกพอสมควรเลยค่ะ ก็นี่จะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ก็บีเห็นแล้วแบบ มันหรูหรามากแม้กระทั่งกล่องแบบคือเหมือนแบบประณีตในการทำมากจริงๆค่ะ ก็ภายนอกนะคะสำหรับด้านหน้าเนี่ยก็จะเขียนยี่ห้อ แล้วก็มีชื่อรุ่น Highway Pure 4G ตรงนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีบอก สี ของเจ้า Highway Pure ตัวนี้ก็มีสีดำขอบทองนะคะ มีสีดำแล้วก็สีเป็นขอบเขียวมิ้นท์สีขาวจะเป็นขอบเงินค่ะ แล้วก็มีสีดำที่เป็นขอบสีเทานะคะ ก็ดูหรูหราสวยๆทุกสีเลยแหละ ไม่ต้องคิดมากเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าข้างในจะมีอะไรมาบ้าง ค่ะ ก็เปิดมาก็เจอเครื่อง นี้เลย นี่นะคะ โอ้โห สวยแบบอลังการไปอีกอะ่ะ ชั้น2ชั้น2ชั้น2มีอะไร ชั้น2นะคะ ก็มีคู่มือมาให้ค่ะ มีที่หูฟังที่ใส่และที่ชอบมาก ถ้ามันจะครบครันขนาดนี้มีเคสมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็นี่อะไรอีกนะ อ๋อ เป็นฟิล์มกันรอยมาด้วย เรียกได้ว่าครบถ้วนเลยไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มแล้วแหละ และนี่นะคะก็มี สายชาร์จค่ะ แล้วก็ อะแดปเตอร์ แล้วก็หูฟังนะคะ แล้วก็ความรอบคอบของ ผู้ผลิตนะคะก็คือนี่เลยค่ะทาง Wiko เนี่ยเขาก็ได้ใส่ อะแดปเตอร์สำหรับใส่ซิมแล้วก็ที่จิ้มซิมมาให้ด้วยซึ่งแปลกใจนิดนึงเพราะว่าเป็นซิมทุกรูปแบบเลยก็สำหรับใครที่มีโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนของ Wiko เนี่ยก็สามารถใช้อุปกรณ์พวกนี้ในการเปลี่ยนซิมได้เลยค่ะ สำหรับวัสดุนะคะก็เป็นอลูมิเนียมกับกระจก Gorilla Glass ค่ะก็สวยหรูเงาวับเลยบางด้วยนะคะเพราะว่ามีขนาดเนี่ย สูง 141.9 ค่ะกว้าง 68.1 แล้วก็บางเพียง 5.1 มิลลิเมตรค่ะที่สำคัญเนี่ยเบามาก 98 กรัมเท่านั้นค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะก็นี่เลยเงาวิ้งวับหรูหราก็จะมีกล้องค่ะแล้วก็มีแฟลชนะคะแล้วก็เขียนยี่ห้อ Wiko ไว้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลำโพงค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะก็จะเป็น พอร์ตสำหรับใส่ซิมค่ะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเป็นปุ่มเปิดระดับเสียงค่ะ สำหรับด้านบนนะคะก็จะเป็นไมโครโฟนค่ะ สำหรับด้านล่างนะคะก็นี่เลยค่ะจะมีพอร์ตหูฟังนะคะแล้วก็พอร์ต USB ค่ะซึ่งรองรับเทคโนโลยี OTG ด้วยนะคะก็ทำให้เราเนี่ยสามารถใส่แฟลชไดรฟ์ได้ทั้งนี้เนี่ยก็เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยไม่สามารถใส่ micro SD card ได้นั่นเองค่ะ หน้าจอขนาด 4.8 นิ้วค่ะ AMOLED นะคะความละเอียด HD 1280 x 720p ค่ะ ส่วนตำแหน่งด้านบนนะคะก็มีกล้องหน้ากับลำโพงค่ะ ด้วยความที่เครื่องตัวนี้เนี่ยมันเบาแล้วก็บางมากนะคะก็เลยทำให้สามารถใส่แบตได้แค่ 2,000 มิลลิแอมป์นั่นเอง ระบบปฏิบัติการ Android 4.4 KitKat ค่ะ ชิปเซ็ตนะคะเป็น Snapdragon 410 ค่ะ CPU Quad Core 1.2 GHz Cortex A53 ค่ะ กราฟิก Adreno 306 ค่ะสำหรับหน่วยความจำนะคะ RAM 2 GB ROM 16 GB สำหรับความจำภายนอกอย่างที่บีบอกนะคะว่าไม่สามารถใส่ micro SD card ลงไปได้ดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่มีความจำภายนอกแต่ว่าสามารถใส่แฟลชไดรฟ์เข้าไปแทนได้ค่ะสำหรับการเชื่อมต่อนะคะก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ค่ะแล้วก็มี Bluetooth 4.0 ค่ะ USB นะคะเป็น Micro USB 2.0 GPS นะคะก็มีทั้ง GPS แล้วก็มี AGPS มาให้ด้วยค่ะ สำหรับเครือข่ายนะคะรองรับเครือข่าย 2G ค่ะแบบ GSM 850 900 1800 และก็ 1,900 ค่ะ 3G นะคะ HSDPA ค่ะ 900 และก็ 2001 ค่ะ 4G LTE 800 1800 2001 และ 2006 ค่ะ รองรับซิมเดียวนะคะแบบ Nano SIM ค่ะ สำหรับกล้องถ่ายรูปนะคะกล้องหลังเนี่ยมีความละเอียด 8 ล้านพิกเซลค่ะภาพถ่ายขนาด 3264 คูณ 2448 พิกเซลค่ะ วิดีโอ 1080p นะคะ แล้วก็ frame rate 30 เฟรมต่อวินาทีค่ะสำหรับกล้องหน้านะคะ มีความละเอียด 5 ล้านพิกเซลค่ะ ขนาดของภาพเนี่ย 2592 คูณ 1944 พิกเซลค่ะ และก็สามารถซูมได้ถึง 4 เท่าเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์ในกล้องถ่ายรูปกันดีกว่านะคะ ก็จริงๆเนี่ยมีฟีเจอร์หลายอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายต่อเนื่องนะคะ หรือว่าการเลือกขนาดภาพ การเลือกลดคลื่นของภาพที่จะเกิดขึ้น ปรับเสียงชัตเตอร์ หรือว่าตาแดงอะไรพวกนี้นะคะ ก็สามารถเลือกได้ แล้วก็ มีโหมดปกติ HDR โหมด Beauty ก็เลือกได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะสำหรับกล้องหลังนะคะ กล้องหน้านะคะ อย่างแรกที่เห็นเลยก็คือมีฟีเจอร์โหมด Beauty นะคะ ก็นี่เลยค่ะ ปรับได้ว่าจะเอาระดับไหน หรือว่าเราจะกำหนดเองได้เลยว่า จะให้หน้านวลขนาดไหน มีตาที่โตเท่าไหน แล้วก็ใบหน้าผอมยังไงแบบนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ถ่ายภาพต่อเนื่องได้ค่ะ แล้วก็เลือกขนาดภาพได้เช่นกัน มีเอฟเฟกต์สี สมดุลแสงอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มีลดความ คลื่นนะคะ ที่จะอาจจะรบกวนภาพถ่ายของเรา ก็สามารถเลือกได้เป็น 50 เฮิรตซ์ 60 เฮิรตซ์ หรือว่า ตั้งค่ายังไง การรับแสง contrast ลบตาแดง นี่ก็เป็นรูปที่ได้นะคะบีใช้โหมด Beauty ในการปรับแต่งรูปบีรู้สึกว่าดูธรรมชาติดูไม่ขาวหลอกเกินไป จริงๆเนี่ยอยู่ที่เราตั้งค่าด้วยนะคะว่าจะให้อยู่ในระดับไหน อันนี้จะเป็นจากกล้องหน้านะคะ อันนี้คือภาพปกติโดยไม่ได้ใช้โหมด Beauty ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพจากกล้องหลังค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะคะว่าเวลาเล่นเกมเนี่ยกราฟิกแล้วก็ความลื่นไหลเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ค่ะก็ยีว่านะคะมันค่อนข้างที่จะแหลกๆแล้วก็กระตุกกระตุกบ้างนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าความคมชัดกราฟิก แล้วก็ความละเอียดของภาพเวลาที่เราดูวิดีโอใน YouTube หรือแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นี่เลยค่ะ
สำหรับวัสดุนะคะจะเป็นโพลีแบบโพลีคาร์บอเนตค่ะพลิกกลับมาที่ด้านหน้ากันดีกว่านะคะสำหรับด้านหน้าจะเป็นหน้าจอขนาด
ก็เต็มจอพอดีเลยค่ะ
5.5 นิ้วค่ะ แล้วก็จะมีปุ่ม back ปุ่ม home
ในความรู้สึกบีนะคะบีรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะกระตุกบ้างนิดหน่อย แล้วก็มีช้าบ้าง ก็ยังไม่ค่อยเสถียรมากสักเท่าไหร่นะคะ
สิ่งที่เห็นเลยคือนี่ค่ะจะมีปุ่มเปิด
เดี๋ยวเรามาทดลองดูกันดีกว่านะคะว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยมีคะแนนแล้วก็สเปคยังไงบ้าง โดยใช้แอปพลิเคชัน AnTuTu Benchmark ค่ะ สำหรับคะแนนที่ได้นะคะก็คือ 19,868 คะแนนค่ะ สำหรับจุดเด็ดที่พี่ชอบในเครื่องนี้นะคะก็ด้วยความที่มันเรียบหรูดูดีแล้วก็มีดีไซน์ที่แบบอลังการอะแล้วเบามากเห็นได้ชัดว่าเวลาที่เราพกพาเนี่ยมันก็สะดวกหรือว่าเวลาที่เราถือโทรคุยนานๆนะคะบีคิดว่ามันเบาสบายดู YouTube อะไรเงี้ยก็เบามือดีแต่ว่า สิ่งที่บีรู้สึกว่ามันขัดใจนิดหน่อยก็คือในเรื่องแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของกล้องค่ะเพราะว่าการถ่ายแบบกล้องหน้าหรือว่ากล้องหลังในบางทีเนี่ยภาพจะค่อนข้างมืดกว่าความเป็นจริงค่ะอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือแบตค่อนข้างที่จะมีความจุน้อยเกินไปค่ะบีคิดว่าน่าจะเป็นเพราะเครื่องที่มันบางแล้วก็เบานั่นเองนะคะ อีกส่วนหนึ่งเลยนะคะก็คือเวลาที่เราดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีสะดุดบ้างนิดหน่อยนั่นเองค่ะ บีคิดว่าเครื่องนี้นะคะน่าจะเหมาะกับคนที่ชอบสมาร์ทโฟนที่แบบเรียบหรูดูดีถือแล้วแบบเอ้ยดูไฮโซดูดีอะไรอย่างเงี้ยแต่จะไม่เหมาะกับคนที่แบบไป fix สเปคเครื่องมากว่าต้องแบบใช้งานได้หนักได้คุ้มอะไรอย่างงี้สักเท่าไหร่ค่ะ ก็เจ้าเครื่องนี้นะคะดีไซน์มาจากฝรั่งเศสเลยสำหรับใครที่ชอบความเรียบหรูดูดีแบบนี้ก็อย่าลืมเจ้า Highway Pure 4G ตัวนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะบีก็ต้องขอขอบคุณ Wiko Mobile Thailand นะคะที่ได้ส่ง Highway Pure 4G ตัวนี้มาให้บีได้ลองใช้ค่ะก็สวยแล้วก็เรียบหรูถูกใจบีมากเลยก็สำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะขอไปนอนกอดความเรียบหรูก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืม subscribe กันที่นี่ ฝั่งนี้ค่ะ